เอ้ยทุกคนทุกคนเล่นเอฟเฟกต์นี้ยังเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ AI ใน TikTok นะ ดูดูดู เออก็อันนี้ก็เกือบเนียนนะ ไปดูรูปถัดไปว่า AI จะ generate ออกมาแบบไหน โอ้เอออันนี้ก็เกือบเนียน ก็เกือบเนียนติดตรงขวาหน่อยนึง อ่ะมาดูรูปนี้หน่อย ว่า AI จะทำออกมาได้ดีไหม ว้าวเฮ้ยรูปนี้ทำได้ดี อ่ะอันนี้ล่ะดูซิว่า AI จะ generate ออกมาเป็นแบบไหนบ้างนะ เอออันนี้ก็ทำออกมาได้ดีเนียนเลยเนียนเลยรูปนี้เนียนเนียนเนียน อ่ะลองคุณอุ้งอิงอีกสักรูป โอ้ไม่เนียนไม่เนียนรูปนี้ไม่เนียนไม่เนียนแต่อย่างอื่นก็เกือบอ่ะรูปต่อไปดูซิว่า AI generate แบบไหน นะ อ้าว อุ้ย <laughs> ก็เกือบเนียนอ่ะเออเกือบละเกือบ อ่ะ ต่อต่อต่อ รูปนี้จะเป็นยังไง โอ้โหสีกางเกงไม่แมทกันเลยก็เกือบเนียนอีกอ่ะเออเกือบเนียนเกือบเนียน อ่ะรูปต่อไป AI จะทำออกมาเป็นยังไง เอ้ยรูปนี้เนียนรูปนี้เนียนได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเค ไปรูปถัดไปดูซิ โอ้ย เออก็เกือบนะเกือบเนียนนะรูปนี้นะ อ่ะมาดูรูปนี้ว่า AI จะทำออกมาเป็นแบบไหน เฮ้ยรูปนี้ทำได้ดี เออแต่สัดส่วนก็เกือบดีนิดนึง รูปถัดไป ดูสิ เฮ้ย ได้อยู่นะรูปนี้ได้อยู่ได้อยู่ รูปถัดไปเป็นยังไงบ้าง AI จะทำออกมาเป็นแบบไหนนะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะออกแนวไปดูงานต่างชาติเนาะโอเคโอเค แล้วรูปนี้ล่ะ AI จะทำออกมาเป็นแบบไหนดูซิดูฝีมือหน่อย แมปโอ้ยก็โอเคนะก็เกือบเนียนอ่ะโอ้ติดนิดนึงนิดนึง โอเคลองเล่นดูนะทุกคนนะ